ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยผมจะมาทำเมนูออส่วนหอยนางรมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ สูตรนี้เนี่ยจะไม่ใช่สูตรที่แป้งใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าตัวแป้งเนี่ยจะมีความเป็นก้อน แต่ว่ามีความนุ่มแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆครับ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากให้ผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวเลยนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับ หรือหากเพื่อนๆมีปัญหาอยากสอบถามพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับก็สามารถพูดคุยกับผมได้ที่ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีนะครับสามารถ inbox เข้ามานะครับเพื่อสอบถามปัญหาพูดคุยต่างๆนะครับได้โดยตรงกับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในส่วนผสมของแป้งก่อนนะครับ แป้งนะครับวันนี้ผมเลือกใช้2อย่างนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นแป้งข้าวเจ้านะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแป้งเท้ายายม่อมนะครับ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ แป้งเท้ายายม่อมสังเกตว่ามันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งมันเป็นก้อนนะครับ ตัวแป้งข้าวเจ้าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวแป้งเท้ายายม่อมนะครับมันจะเป็นเม็ดนะครับ ถ้าเราไม่ร่อนมันจะทำให้เราทำงานได้ยากนะครับเห็นไหมครับแป้งเท้ายายม่อมมันจะค่อนข้างแบบว่าเป็น เม็ดเม็ดใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็ให้ร่อนลงไปให้หมดนะครับจากนั้นผมจะเตรียมน้ำเปล่ามานะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับอันนี้ค่อยๆใส่นะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ถ้าเราร่อนแป้งแล้วตัวแป้งมันจะ ผสมเข้ากันค่อนข้างง่ายนะครับ ใส่ไปอีกนิดนึงครับอันนี้ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ สำหรับสูตรนี้ผมจะทำประมาณ1ที่ครึ่งนะครับ คือที่ไม่ใหญ่มากจากนั้นผมก็จะใส่พริกไทยลงไปนะครับ พริกไทยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ผมค่อนข้างชอบตัวพริกไทยนะครับผมก็จะใส่เยอะหน่อยนะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ นี้นิดเดียวนะครับเนี่ยประมาณ1ช้อนชานะครับไม่ต้องเยอะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับเล็กน้อย อันนี้แค่ครึ่งช้อนชานะครับจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ผสมจนตัวน้ำตาลทรายมันละลายนะครับพอเราดูแล้วว่าน้ำตาลทรายละลายแล้วนะครับให้เรา เตรียมหอยนางรมมานะครับอันนี้ผมใช้หอยนางรมใหญ่นิดนึงนะครับ ก่อนใส่ไปนะครับก็เอาไป สะเด็ดน้ำนะครับให้แห้งก่อนนะครับ เราจะไม่ใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็พักตัวแป้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลงมือ ผัดกันเลยครับตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เล็กน้อยนะครับ พอกระทะเริ่มร้อนนะครับให้เราเตรียมถั่วงอกนะครับที่ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่รองก้นจานนะครับอันนี้ใส่ลงไปผัดได้เลยนะครับ ชอบมากชอบน้อยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ นี่ผมจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แค่นิดหน่อยพอครับ เพื่อให้มันมีรสชาตินะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ แต่เราผัดให้แค่ถั่วงอกมันพอสลดแค่นี้เราก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่จานนะครับพักไว้ก่อน แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเตรียม ในส่วนของ ออส่วนเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟเลยนะครับ สำหรับกระทะถ้าเกิดว่าใครใช้กระทะอย่างอื่นก็เอาไปล้างก่อนนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับใส่กระเทียมลงไปนะครับ ผัดให้กระเทียมนะครับพอหอมนะครับผมก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ อันนี้ผมใส่2ฟองนะครับ จากนั้นก็ ยีไข่นะครับให้มัน แตกออกนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ตัวออส่วนไปนะครับก่อนใส่ทุกครั้งนะครับ ให้คนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับเพราะว่าบางทีแป้งมันจะนอนก้นนะครับ จากนั้นก็ผัดเลยนะครับ เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆนะครับแป้งมันจะ ค่อยๆสุกใสขึ้นมานะครับ นะ อันนี้ผมจะคั่วๆให้มัน แห้งๆนิดนึงนะครับใครชอบนิ่มๆก็ผัดแป๊บเดียวนะครับ นี้ผมจะ ให้มันมีความแห้งๆนิดนึงนะครับ พอมันได้ความสุกแล้วก็ความเกรียมๆตามที่เราต้องการนะครับผมจะโรยด้วยต้นหอมผักชีนะครับ อันนี้โรยไปก่อน1รอบนะครับ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับไปจัดใส่จานนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับออส่วนหอยนางรมนะครับสูตรที่ให้ไปนะครับมันก็จะจริงๆมันก็จะเหมาะสำหรับ 2-3 คนรับประทานนะครับหรือว่าแบ่งเป็น2จานก็ได้นะครับเพราะว่าผมทำ จานค่อนข้างใหญ่นะครับเวลารับประทานนะครับก็รับประทานกับซอสพริกนะครับโรยต้นหอมผักชีนะครับ สูตรนี้ใครไม่ชอบแบบเกรียมๆคั่วๆก็ไม่ต้องคั่วนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ย ชอบให้ เหมือนคั่วให้มันเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ยเห็นไหม มันจะดูมีความน่ากินแล้วก็มีความหอมนะครับ แล้วก็สำหรับสูตรนี้นะครับแป้งมันจะไม่แฉะมากนะครับจะเป็นแป้งนุ่มๆนะครับ เวลากินเราก็ คลุกผสมรวมกันนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะชิมเปล่าๆก่อนนะครับ แล้วก็ชิมตัวแป้งกับ ผักแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกรสชาตินะครับว่าเป็นไง ต้องบอกว่าตัวแป้งนะครับรสชาติเค็มๆหวานๆนะครับกินกับหอยนางรมที่มีความสดเด้งๆนะครับบอกเลยว่า อร่อยมากครับ คือจริงๆไม่ต้องใส่ซอสพริกก็ได้กินเปล่าๆก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ากินกับผักเนี่ยมันอาจจะจืดไปหน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครชอบรสจัดกว่านี้ก็ปรุงเพิ่มได้นะครับแต่ส่วนตัวผมว่าขนาดนี้พอละ เพราะว่าส่วนใหญ่จะกินกับซอสพริกนะครับเวลากินก็กินอย่างนี้เลย ก็ต้องบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากครับยังไงก็ ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับแล้วก็อยากให้ทำเมนูอะไรเมนูไหนหรืออยากให้บอกเทคนิคอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ